สมมติวันนี้โดนบุ๋มต้องวิ่งหาใครคะ
ก็ต้องไปหาเบื้องต้นก็หาธนาคารก่อนครับ ธนาคารก็จะบอกเองว่า
แล้วต้องโทรกลับไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ
ก็ได้อันเดียวกันก็เป็นศูนย์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะไปหาธนาคารพื้นที่ก็ได้ เพื่อจะไปแจ้ง
แต่ตอนนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งโทรไปมันไม่มีใครรับอะค่ะ
โอ้โหมัน
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันต้อง
เพราะคน
พอผมฟังมาว่าเขาคนมันคดีมันเยอะ
อืม
น้อยมาก
เออปัญหามันเยอะคนรับรับไม่ทันซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเขาต้องไปปรับปรุงกระบวนการทำงานแล้วเพิ่มคนเพิ่มเจ้าหน้าที่แต่อีกเรื่องหนึ่งคือเนี่ยธนาคารต้องเข้ามาช่วยเพราะธนาคาร
ค่ะ
ธนาคาร
มีมีเจ้าหน้าที่เยอะกว่า
ค่ะ
ธนาคารก็ต้องรับแจ้งเรื่องจากความเดือดร้อนของลูกค้าใช่ไหมของเจ้าของบัญชีเออแล้วก็ตรวจสอบ
แล้วเขารู้เขารู้บัญชีเลยเขารู้ตรวจสอบได้
แล้วเข้ามาช่วยกันทำงาน
อืม
ถ้าช่วยทำงานจะเร็วขึ้น
แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็พอตรวจสอบแล้วถึงจะไป ไปบอกตำรวจ
ต้องช่วยกันฮะสองทางแหละ
ไม่ใช่ไปบอกตำรวจก่อน
แต่ฟังยังไม่มีความหวังเลยอ่ะเพราะว่ายังไม่มีใครสั่งการจากข้างบนลงมาชัดเจนไงคะ
ก็เดี๋ยวรอรัฐบาลใหม่รอถ้ารัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาเลยออก
โอ้โห กว่าจะได้แล้วแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
เร่งรัดแล้วกัน
คือคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องรอผู้ใหญ่สั่ง
เออ
มันมีกฎหมายมีระเบียบเขาเขียนความรับผิดชอบอยู่แล้วมึงจะต้องรอใครใหญ่มาสั่งได้ยังไง
ไม่มันต้องมา
ก็เป็นหน้าที่ของธนาคารธนาคารคุณมีใครอ่ะธนาคารคุณก็มี
อืม
ซี อี โอ ที่คุณก็ประชุมกันอยู่แล้วคุณจะต้องไปรอรัฐมนตรีที่ไหนรัฐมนตรีมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ รัฐมนตรียังมันต้องมาแก้กฎหมายไอ้นี่มันเป็นระเบียบภายในคุณทำได้
อืม อืม
คุณจะต้องมารออะไร
แต่ส่วนมากก็จะรอเนี่ยแหละค่ะ
ก็มันมันดัดจริต
มันต้องมีแต่มันมีมีผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องคุยกันนะฮะเท่าที่ผมได้เช็คกับทางท่านปลัดกระทรวง ดี อี เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ไม่รับผิดชอบ
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามเร่งหามาตรการที่จะลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
เออ
นะครับในเรื่องเนี่ยบัญชีเงินอาจจะไม่เกิน สามพัน ต่อไปจะไม่ไม่ไม่ถ้าความเสียหายไม่เยอะเนี่ย
ค่ะ
เช่น สามพัน หรือกี่พันเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ไม่ระงับบัญชีแล้วนะครับ